ครับมามาตั้งแต่ห้าโมงแล้วครับผมมาตั้งแต่ห้าโมงมารอก่อนเวลาครับเขาเป็นคนพูดเองครับว่าหกโมงถึงเที่ยงคืนอะผมก็ตามเขาครับคุณดานนี่ก็เห็นอยู่นะผมก็ตามเขาตลอด
เขาจะผ่านทรัพยากรเราไงพี่สบงสบู่อะ
จริงครับ
เออผ่านเลยไง
โอเคครับประมาณนี้ครับเขาบอกเดี๋ยวเขาเช็คให้
เขาอย่างเงี้ยเขาเขาจะบอกว่าผมไม่แฟร์ได้ไงในเมื่อเขาก็ยังไม่แฟร์เลยอะใช่ไหมผมก็แฟร์ตลอดผมมาตลอดนะถามบีซีที่ไปดูบ้านได้ผมมากันเต็มตลอด
ถูก ใช่ครับ
หกโมงอะ
อ่าเข้าใจครับว่าฝ่ายผมผมทำอะไรไม่ได้เหมือนกันมัน
เข้าใจครับอันนี้อันนี้แค่มาถามเจ๊เฉยๆว่าเขามาหกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
จะฟังจะฟังอีกคนไหมเอาไหม
เรื่องอะไร
หลังจากนั้นน่ะที่กลัวป๊อกกี้แทงมาที่มาร้องกูแทงทีหนึ่งแอะทางนี้แอะทางนี้แอะนะ มึงรู้ป่ะว่ามันยอมเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะกูแทงมันแล้วมันเปื้อนแล้วมันเหนียวมดขึ้น มันล้างไม่เป็นมันต้องให้พ่อแม่มาล้างอ่ะโทรหาพ่อแม่มันอ่ะพ่อแม่มาเคลียร์กูอ่ะกูเข้านั่นแหละคือครั้งแรกที่กูเข้าห้องผู้ปกครองเลยวันนั้นอ่ะ กูด่ากูแบบชิบหายเลยอ่ะ กูก็เถียงสุดใจเลยกูไม่ยอมอ่ะไอ้เหี้ยก็มัน
มีใครเจอปะ
ขับผมขับมาเช็คเลเวลล่าง
ทำกูก่อนอ่ะมันตอนแปรงฟันแล้วมันเอาศอกมาโดนกูอ่ะ
เออเจอเมื่อกี้ขับสวนกับมันอ่ะ
เหี้ยฟันยิ่งไม่มีอยู่ช่วงนั้นฟันหล่อด้วยจำได้แม่นเลยตอนเด็กๆอ่ะฟันแบบ
แต่แม่งหลุด เลเวลล่างอ่ะ
ฟันแบบกำลังเกิดอ่ะ เหี้ยแม่งทำกูได้สัตว์กูขึ้นขึ้นจัด
ปล่อยจัดเลยแถวอุตสาหกรรมด้านล่างอ่ะ
พูดถึงแม่งอยากกลับไปเป็นเด็กหายอ่ะ
ข้างล่าง
เหตุเพื่อนอ่ะ
จะกลับไปคลองพวกอนุบาลเนี่ย เสียไม่ได้เลยตอนนั้นนะแม่งจะตบกูรู้เลยอ่ะที่แม่งมาทำกูแม่งจะตบผ้ากันเปื้อนสีม่วงกูไง เหี้ยอยากได้ผ้ากันเปื้อนกูไงสีแบบสีสดใสอ่ะเหี้ยมันสีเขียวแก่ไม่เท่ไง ตบผ้ากูไอ้เหี้ยเจอกูไปเหี้ยกูจัดให้อ่ะ
พี่แปะป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
จัดให้เต็มลูกระบบอ่ะไอ้เหี้ย ถ้าสมัยนั้นนี่กูรู้จักรูแปงนี่ไอ้นี่โดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ย โดนปืนคู่จากรูแปงกูแล้วเนี่ยถ้ากูรู้จักนะสมัยนั้นอ่ะ ช่วงนั้นกูรู้จักแต่ผีผีปอบสองพันยี่สิบสองไงสองพันสิบสองไงช่วงนั้นอ่ะ เลยทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยโดนกูแล้วไอ้เหี้ย
เช็คเช็คเช็ค LK ให้หน่อยครับว่าเข้ามาถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเอ่ย
ได้ครับ
<laughs> จุก เอส เอ็ม ดี อะไรอ่ะไม่ใช่ เอส เอ็ม ดี ไม่ใช่ เอส เอ็ม ดี มึงว่ากูโหดไหมกูถามแค่นี้เอางี้ดีกว่าคำเดียวกูเล่ามาซะยาวมึงแค่นี้
ได้อยู่
จริงเพื่อนมึงไม่เคยหักหน้าอันนี้เรื่องจริง กูจำได้แม่นเลยกูแม่งโคตรแค้นอ่ะไอ้เหี้ย โคตรอยากนั่งแทนแมชชีนไปแทงแม่งอีกรอบนึงอ่ะกูไม่เอาป๊อกกี้แทงด้วยเดี๋ยวคราวนี้กูเอามามีโป๊กโกะอ่ะปาดหน้ามันอ่ะ พูดมาได้ไอ้เหี้ย ถ้าสมัยนั้นกูรู้จักราชดำเนินไว้นะโดนกูแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะพูดตรงเลย
พูดกับใครอะ
คุยกับมึงอ่ะ คุยกับใครคุยกับมึงอ่ะไอ้เหี้ยมีแต่มึงแล้วที่รู้รู้อ่ะรู้ประวัติกูจริงอ่ะ อ่ะมึงมาไอ้เนิร์ดกูเล่าต่อ กูเล่าต่อเมื่อกี้ไอ้แจ็คอึ้ง ไอ้แจ็คอึ้ง
ใช่เหรออึ้งในรถเลยไง
เจอเออ ก็กูคิดไปแล้วไงกูไม่แทงให้มันตายกูแทงให้มันทรมานเพื่อ
อ่า
เออเออ
ให้มดขึ้นเพื่อตัวมันเหนียวแล้วมันต้องกลับบ้านไปตัวเหนียวเหนียวแล้วมดขึ้น
จริงจริง จริงไม่แต่น้ำก็มีนะตรงนั้นอ่ะมันมีน้ำล้างไม่ใช่ไง
แล้ว มันล้างไม่เป็นมันล้างไม่เป็นมันเด็กอยู่
อ๋อมันเด็กอยู่โอเค
ใช่
แต่มึงเก่งเนาะสามขวบเนี่ยมึงเก่งเนาะ
อยู่แล้ว
เก่งจริงเก่งจริง
ก็เข้าอะไรแหละสมัยเข้าผู้ปกครองครั้งแรกอ่ะ ถ้าสมัยนั้นนกขุนทองขึ้นมาแล้วกูไม่ได้ดูเนี่ยกูกระทืบเลยนะครูอ่ะพูดตรงเลยนะ แล้วกูกูตื่นมาแล้วกูต้องดูรายการเนี่ยเช้านี้ที่หมอชิดเนี่ยถ้ากูดูอันนั้นแล้วครูเปลี่ยนช่องกูอะโดนกูอะถ้าเขาเปลี่ยนไปดูสรยุทธ์อะ
ใช่เหรอ
กูดูเช้านี้ที่หมอชิดอนุวัฒน์จัดให้อย่างเดียวช่วงนั้นติดด้วย โดนอะโดนกูทืบอะบอกให้คงครูคงครูอะ กูไม่ยอมด้วย
และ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 ตอนที่พี่แบบปูที่นอนแล้วมีเพื่อนมาแกล้งตอนนั้นที่พี่ทำไงนะที่พี่เล่าให้ฟังอะ ปูที่นอนตอนนอนกลางวันที่โรงเรียนอะ
เออวันนั้นน่ะดิพี่พี่กำลังนอนเวลาคือพี่จบจากเรื่องนี้นะ คือวันวันเดียวกันแล้ววันเดียวกันเลยนะกับไอการปูที่นอนเนี่ยแล้วโดนเนี่ยเออวันเดียวกันเลยนะ
เออเออ ใช่เหรอพี่มีเรื่องวันเดียวสองรอบเลยไงตอนปสี่อ่ะไอ้ยตอนให้เนี่ย
เออก็ก็มันเป็นมันไม่ใช่เพื่อนพี่เว้ยไอ้เช่นนั้นอ่ะมันเป็นลูกน้องของไอ้เช่นนั่นเว้ยแบบเพื่อนกันอ่ะแบบเพื่อนตายเลยอ่ะแบบกอดคออ่ะก็คือมาแกล้งพี่ไงมาปูที่นอนใส่พี่แล้วมาแบบอารมณ์แบบว่าคนปูอยู่แล้วแบบมึงแบบอารมณ์ของแบบคนกลางป่ะแบบคนสะบัดอ่ะแล้วกลางอ่ะแล้วมันก็แบบทำให้แบบยับยับอ่ะ
เออ เออ เออเออเออ เออใช่ใช่เข้าใจเรียนเนี้ย
เออมันก็ปล่อยยับอ่ะสักพักพี่บอกว่าครูผมไม่นอนแล้ว กูบอกครูว่าผมไม่นอนละ
เออ เออ
มึงเชื่อไหมว่าครูอึ้งอ่ะครูอึ้งเลยอ่ะกูพูดว่าครูไม่นอนอ่ะเขาบอกว่า ไม่นอนแล้วจะทำอะไรอ่ะนี่มันเวลานอนนะ
เออ เออแล้วพี่ทำไง
กูบอกว่าคนอื่นนอนแต่ผมเกย์ผมไม่นอนครับ
เออเออ
ผมขออนุญาตไปต่อยกับไอเนี่ยหน้าหนามบอลพูดงี้เลย
ครูให้ด้วยไง
เออครูบอกว่าอย่าอย่าทะเลาะกันไอ้เหี้ยนั่นก็พูดใส่ครูเด ครูก็เลยปล่อยไอ้นั่นไปเพราะมันพูดกับครูแบบเหมือนแบบรุ่นโตอ่ะ
เออ เออ
พูดแบบว่าแอะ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  นั่นแหละ
เออพูดอย่างนี้อีกแล้วไงมันพูดอย่างนี้อีกแล้วเหรอวะ
เออเออ
เฮียมันโคตรเอาเลยอะ
ครูเลยปล่อยเหี้ยนั่นไปเลยปล่อยต่างคนต่างแยกกูได้นอนเลยวันนั้น
เออ
ถ้าวันวันนั้นถ้าครูไม่ห้ามเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
แต่มันไม่แอะใส่ก็คือโดนไปแล้วปะ
กูบอกเลยเออ สมัยเขาเรียกกูว่าจุกป๊อกกี้อ่ะอะจุกไม้ป๊อกกี้อ่ะเขาเรียกกันอ่ะ
เออ คือเรื่องชื่อเลยเหรอตอน
เหี้ย พูดถึงแล้วแบบพูดถึงแล้วแบบคิดถึงสมัยแบบนั่งกินสาหร่ายตาเนี่ยตานางเงือกน้อยอ่ะ
ที่แปรงฟัน
เคยกินนะสาหร่ายตานางเงือกน้อยอ่ะแผ่นละหนึ่งบาทอ่ะสองแผ่นบาทอ่ะ ที่อร่อยอร่อยอ่ะ
เคยกินแต่ปลาหมึกตาเต่าทองอะ
สาหร่ายอ่ะสาหร่ายตาเงือกอ่ะตาเงือกผู้หญิงอ่ะเห็นนะ
จำไม่ได้
มึงเด็กยังไม่เกิดไงสมัยนั้นอ่ะ
เออเออก็จริงก็จริง
เด็กยังไม่เกิดเลยมึงเคยเล่นไหมเนี่ยไอเนี่ยแซมบัสอ่ะรู้จักอ่ะยาหม่องแซมบัสอ่ะรู้จักอ่ะ
แซมบักเขาเรียกว่าแซมบัก
เออรู้จักป่ะแซมบัสอ่ะ
รู้จักเลยรู้จักเลย
อืมไม่รู้จักหรอกมึงอ่ะเฮียมึงไอพวกเด็กเกิดมาเพทูไงพวกเล่นกอล์ฟออฟบอลอ่ะ กูสมัยกูเล่นธรรมก๊อตอ่ะ
แล้วพี่เล่นในนี่เหรอ
เล่นธรรมก๊อตอ่ะกูอ่ะ
สมัยพี่เล่นเลย
ธรรมก๊อต
เอาเอาพิมพ์เสนยาดมมาป้ายตากันอะนะที่พี่ชอบเล่นอะ
เออ กูเล่นธรรมก๊อตกับเกมงูเกมงูเครื่องคิดเลขของแม่ภาพสีเทาสีเขียวอ่ะ กินอ่ะหางยาวอ่ะกูคนอื่นเล่นหางยาวมาร้อยเมตรกูหางยาวอ่ะตั้งแต่เชียงรายอ่ะลงไปใต้อ่ะที่กูเล่นอ่ะงูเออกูเล่นแบบหางแบบทะลุโทรศัพท์อ่ะ
ใช่เหรอ เฮียของจริงจัด
หางกูเขาคนอื่นเขาเล่นหางเต็มจอป่ะของกูหางทะลุโทรศัพท์อ่ะ ทะลุไปเชียงรายอ่ะทะลุกูไป
เออเออแกเฟี้ยวว่ะ
กูนั่งรถไปหาดใหญ่อ่ะหางยังอยู่เชียงรายอยู่เลยอ่ะ
อ่ะจุกจึงเป่าคาถาเพื่อให้เนิร์ดหลงรักอ่ะ
โอเค อันนี้เรื่องจริงเลยกูไม่ได้มูเลยแจ็คกูพูดจริงกูเล่นเกมงูโหดจัดอ่ะ
<laughs> แบบความเร็วแบบความเร็วสุดเลยไง
เออความเร็วแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแบบอารมณ์แบบ Cookie Run อะแต่ว่าจอจอนั้นไม่ได้มันไม่ได้เร็วเหมือน Cookie Run นะ
เออ
เรื่องจริงนี่ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์จริงไอ้เนิร์ดพูดตรงๆเลย มึงคิดว่าไอ้เนิร์ดแบบ ขนาดนั้นแล้วอะกู ทุกก้าวของไอ้ของไอ้เวทอะเอ้ยทุกก้าวของไอ้เวทอะกูก้าวมาแล้วจริง
เออคือพี่โหดกว่าอีกจ้ะ
แกผ่านหมดแล้วไง
จริงเออ มึงอาจจะอยู่ด่านที่สิบกูอาจจะไปด่านสามสิบกันแล้วอะ
แล้วพี่พี่เคยมีมีเรื่องในเซเว่นปะล่ะไอเว่นมันเคยมีบ่อยอ่ะดิ
เอ้ย จะกลัวเอานะแล้วไอ้เวทมันเด็กอยู่ด้วยเดี๋ยวตอนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองโชว์โชว์น้องมาหน่อยดิว่าวีรกรรมพี่อ่ะ
ไฟแรงด้วย
ที่พี่มีเรื่องในเซเว่นอ่ะ
พี่ก็พูดไปแล้วไงพี่พูดไปแล้วไงพี่กด Slurpee หกไง
อันนั้นของไอเว่นไม่ใช่เหรอ
ของพี่พี่เหมือนกันพี่
ของพี่ก็มีไงแต่แล้วพี่เหมือน
สมัยกิน
เคยทำเออ
กันเนี่ย
ขนมโฮเด้งใช้ประจุ
พี่กด Slurpee หกไงแล้วมาโทษพี่ไงมาด่าพี่บอกว่าเอ้ยทำไมกดเยอะจังอะ พี่เลยไล่แม่งเลยมึงไปกดมายองเนสใส่ Slurpee กูไปแล้วมึงแดกซะ
ตอนพี่กี่ขวบอันเนี้ย
อ่าเขาบอกว่าต้องต้อง
ใช่เหรอ
เออ
รอนับเวลาจนถึงหลายๆชั่วโมงนะครับว่าเขาจะเข้ามาถึงไหม ถ้านับตอนนี้ยังนับไม่ได้ครับ
นี่ก็ชั่วโมงนึงแล้วครับจริง
ใช่ครับชั่วโมงนึงแล้วครับ รอนานแล้วครับ
ๆครับมามาตั้งแต่ห้าโมงแล้วครับผมมาตั้งแต่ห้าโมงมารอก่อนเวลาครับ
ใช่ครับเช็คชื่อครับ
เพราะเขาเขาอยากไปกดเองไม่ใช่เหรอครับผมไม่ได้เป็นคนเสนอนะเนี่ย
จริงครับเขาเป็นขอคนเองครับอันนี้
โอเค
ผมไม่ได้เสนอครับ
เขาเป็นคนพูดเองครับว่าหกโมงถึงเที่ยงคืนอ่ะ ผมก็ตามเขาครับคุณดานนี่ก็เห็นอยู่นะผมก็ตามเขาตลอด
ใช่ครับ
จดนะครับ
หกโมงเช้าผมก็เอาครับหกโมงเช้าก็เอานะ
ใช่ครับจดเลยครับจดเลยจดเลยครับคุณแดนนี่จดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหกโมงเช้าหกโมงเย็นได้หมดครับแหกขี้ตาตื่นมาได้ตลอด
เออน้องผมเข้ามาน้องผมแบบเรียนมาจากเลิกเรียนเขาก็เหนื่อยแล้วครับเขาต้องมาเข้ามาเล่นจริงๆอ่ะ
จริงครับ ใช่ครับผมเพิ่งเลิกเรียนเนี่ยผมเพิ่งกลับมาเนี่ยเหนื่อยจัด
เนี่ยครับ
น้อง
น้องผมมา
ยังใส่ชุด
จุกอ่ะน้องจุก
เต็มเลยอะ
ยังใส่ชุดพละอยู่เลยนะเนี่ยตอนเนี้ยตอนยังใส่ชุดพละอยู่เลยเนี่ย
โอเคเขาตอบผมว่าต้อง นับเวลาตั้งแต่หกโมงถึงตีสองครับว่าเข้ามาเล่นเกินหกสิบไหม
ฮะ
ต้องถึงตีสองเลยครับ
เขาบอกเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอครับหรือว่าตีสองวันนั้นอะ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนครับ
ของเขาว่าเขาเที่ยงคืนแต่เอาจริงๆมันต้องถึงตีสองด้วยครับ
อ๋อก็คือตีสองแต่ว่าเขาไม่ได้เอาตีสองเอาเที่ยงคืนถูกไหมผมก็ให้เขาหย่อนไปถึงเที่ยงคืนนะ
ใช่ครับเนื้อหานี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กครับผมพูดตรงๆเลยเ
ครับ
เขาเป็นคนขอเองด้วยอันนั้นอ่ะ
ด็กห้ามฟัง
ผมก็ตามเขาผมก็ให้เขาตลอด
โอเคครับเพราะว่าถ้า
จริงครับ
ที่ผมบอกเขาแล้วแหละถ้าเขาผิดเดี๋ยว จะให้นายกจัดการนะครับ
แล้วแล้วตอนนี้ บัตรบัตรเขาโดนกี่ใบแล้วครับยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบ
ล่าสุดยี่สิบครับ
เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อวันแรกสามเคสนะครับแล้ววันสิบเจ็ดเอ่อสิบแปดเคสป่ะ
คนเออล่าสุดนี่คือใครครับใช่อำนาจไหมเอ่ย
อ่าอำนาจครับอำนาจ
โอเคเออล่าสุดอำนาจคือยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบเนาะ
โอเคครับ
ใช่ครับ
ได้ครับได้ได้แล้วเขาเขาเขาจะมาไหมครับ
เขาเขาต้องมาครับถ้าไม่มาเขาผิดกฎประเทศแหละ
ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยคือถ้าเขาไม่ไม่มาทุ่มสองทุ่มเนี่ยพวกผมก็หายสามารถหายได้ช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยครับใช่ปะ
ใช่ครับออกได้ไหมครับออกก่อนหน้านั้นครับ
ผมอยู่ครบเวลากันตลอดนะครับหก
อันนี้ได้นะ <laughs> น่าจะได้นะครับถ้า
หกชั่วโมงเต็ม
เขาเขาขอ
เขา
เพราะเขา
เขา
พูดเลยพูดเลย
เขาขอ peak time เต็มชั่วโมงไม่ใช่เหรอครับทำไมเขาถึงหายไปตอนขอ peak time อะครับและนี่จดเลยครับ
อ่าใช่ครับ
นี่จดนะครับ จดด่วนเลยครับขีดเส้นใต้ไปด้วยครับเขาจะได้จดจำเมื่อกี้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมไปคุยให้ครับ
เพราะอย่างนี้พวกผมมารอกันสองสามชั่วโมงก็ไม่ได้หรือเปล่าครับ
จริงครับคุณแจ็ค
เขาจะผ่านทรัพยากรเราไงพี่สบงสบู่อะ
จริงครับ
เออผ่านเลยไง
โอเคครับประมาณนี้ครับเขาบอกเดี๋ยวเขาเช็คให้
เขาอย่างเงี้ยเขาเขาจะบอกว่าผมไม่แฟร์ได้ไงในเมื่อเขาก็ยังไม่แฟร์เลยอะ ใช่ไหมผมก็แฟร์ตลอดผมมาตลอดนะถามบีซีที่ไปดูบ้านได้ผมมากันเต็มตลอด
ถูก ใช่ครับ
หกโมงอะ
ใช่ครับ
ครับผม
<laughs> เสิร์ฟทุกอย่าง
เพราะว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเขาถ้าถ้าเขาพูดว่าเอ้ยต้องรอต้องรอเต็มเวลาถึงตีสองว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ผมก็มาเวลาไหนก็ได้ดิผมนัดเอาอย่างนี้ผมนัดกันเข้าก็ได้ดินัดกันออกก็ได้ดิ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มันอยู่ที่ฝั่งเขาเลยครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมเขาไม่ไม่มาหรืออะไร
อ่ะแล้วแล้วกฎมันทำอะไรไม่ได้เหรอครับกฎอ่ะกฎกฎที่ตั้งไว้อะ
อ่าถ้าถ้ามันผิดเดี๋ยวนายกเขาไปคุยให้ครับ ผมบอกเขาไปแล้ว
มันต้องมีมาตรการเด็ดขาดไหมครับเนี่ยอันเนี้ย ถ้ารอแบบรอเขาอย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่ใช่เลยครับเนี่ย
อ่าเข้าใจครับว่าฝ่ายผมผมทำอะไรไม่ได้เหมือนกันมัน
เข้าใจครับอันนี้อันนี้แค่มาถามเจ๊เฉยๆว่าเขามาหกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ถึง
เขาก็เลยพิมพ์มาแบบนั้นใช่ไหมครับ
ช่วง peak time แต่หายไปนี่ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะรีมาสักพักแล้วคนเต็มเซิร์ฟแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ เออแล้วอย่างกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นครับที่เขาไปถามทีมงานว่าเขาอ่ะโดนรถชนตายแต่ว่าที่เขาโดนรถชนตายสาเหตุมาจากเขาไม่รัดเข็มขัดแล้วเขาโดนบัมป์จนตกรถอ่ะเขาก็สลบไปแล้วน้องผมไม่ได้ภาพไม่เห็นชนอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วผมไปจูนรถเขาอ่ะ
ก็ไม่น่าผิดนะครับ
อันนี้อันนี้ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ก็จูนได้นะเพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่รัดเข็มขัดเอง
ใช่ครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
เกียร์เขาไม่ล็อกรถด้วย
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมครับอันนี้
โอเคครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ นะครับ
ไม่น่าจะอยู่ถึงว่ะน้องพี่ว่า น่าจะมันห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนไม่ถึงยี่สิบไม่ถึงสามสิบ
ตำรวจยี่สิบอุ้มได้ปะตำรวจยี่สิบ
อุ้มได้อุ้มได้เยี่ยชิวเลยเราอยู่กันเยอะจัด
อุ้มไปละอุ้มแม่งเลยอุ้มแม่งเลย
รอเจออุ้มแม่งแน่
มันเข้ามาเรื่อยอะ
จังวะ